息がとてもいいような夜だけど、どよめき。
เอาก็สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับ map เดิมนะครับ map Build A Zoo หรือ map สร้างสวนสัตว์ วันนี้เราก็จะมาเปิดไข่ buff หิมะจำนวนประมาณ 100 ฟอง แล้วก็ดมจุลศิกผมได้แล้วครับ ผมสุ่มฟรีได้ <laughs> เป็นอะไรที่ดีมากอ่ะคลิปนี้เราก็ยังจะมีเปิดไข่ใหม่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ไข่ใหม่สิ จะเป็นไข่เกี่ยวกับสัตว์น้ำแต่เป็น buff ใหม่ครับ buff หิมะครับ เพราะว่ากิจกรรมเพิ่งมานะ ก็ขอเปิด2ฟองแรกก่อนหุย เฮ้ย ฟองแรกก็มาแล้วเหรอ ผมได้จระเข้เงิน 130,000 ต่อวินาที เป็นสัตว์น้ำ buff หิมะตัวแรกของเราที่เปิดได้หลัก 100,000 โคตรจะอึ้ง เพราะว่าผมเปิดไข่กระดูกตั้งเยอะไม่เห็นได้เลย มาเปิดไข่อะไรไม่รู้เนี่ย ไข่ปลาแองเกิล buff หิมะ ได้จระเข้ 100,000 อ่ะผมขอดูหน่อยดิว่าไอ้จระเข้ตัวนี้มันน้ำหนักกี่กิโลครับ อ่ะ อุ้ย200 กิโล อุ้ย จระเข้ไซส์ปกติมัน50 กิโลนะครับ อันนี้200โอ้โห ตัวโต อ่ะเราไปเปิดกันต่อ ก็จะมี buff ไฟผสมด้วยนะ จระเข้ เป็นตัวธรรมดาครับ 40,000 ต่อวินาที อ่ะ buff ไฟ 2 ฟอง กระเบนไหม จระเข้ไฟ 30,000 แล้วก็ปลาตีน 50,000 ตอนนี้มีจระเข้ตัวเดียวที่ถึง 100,000 นะครับ ตัวนี้ 60,000 เป็นปลาตีน buff หิมะครับ ผมว่าแล้วผมลืมใช้น้ำยาโชคอีกแล้ว ลืมเกือบทุกคลิปอ่ะ <laughs> ไปเราไปเปิดกันต่อ อันนี้ buff ไฟแล้วก็อันนี้หิมะ เฮ้ยจระเข้อีกแล้ว 100,000 แต่ตัวนี้เหมือนจะเล็กกว่าครับ เพราะว่ามัน ราคาถูกกว่า แต่ก็ถึง 100,000 ครับ นี่อะไร 100,000 ไหม จระเข้ไซส์ปกติ เปิดต่ออีกฟอง อะไรอ่ะ เฮ้ย 140,000 ปลาโลมาครับ 140,000 ตอนแรกมันโผล่มาตัวมันเล็กอ่ะ ผมก็เลยไม่ดีใจดู แต่พอดูอีกทีหนึ่ง 140,000 ผมนี่ตกใจเลย ได้จระเข้อีกหนึ่งตัว จระเข้ออกเยอะมาก อ่ะ4ฟองสุดท้ายครับ ดูกันว่าเราจะได้ 100,000 อีกหนึ่งตัวไหม จระเข้แล้วก็ปลา แล้วก็ปลาตีนไม่ได้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ได้ปลาโลมา 140,000 เป็นแพงที่สุดของสัตว์น้ำนะ ต่อไปเราจะไปเปิดไข่สัตว์บกครับ ก็เป็นไข่กระดูก เปิดแถวแรกก่อนเลย buff หิมะกับ buff จุลศิษย์ครับ เป็นหมี เอ้า เฮ้ย สัตว์ผมหาย What สัตว์ผมหายทุกคน อะไรวะ อ๋อ มาแล้ว โอ้ มาช้ามาก นึกว่าหาย เป็นหมีกับจิงโจ้ก็ไม่ได้แพงครับ เราจะคาดหวังกับตัวหลักหมื่นไม่ได้ เราจะคาดหวังกับตัวหลักแสน โอ้ โอ้ พี่น้องเดิมกับคลิปที่แล้ว มีแรด จิงโจ้ เอ้ย มันจะเกลือไม่ได้นะ ไข่สัตว์น้ำก็มาแล้ว เหลือแต่สัตว์บก 100,000 จงมา โอ้โห <laughs> เปิดต่อครับ เปิดต่อ เฮ้ย มังกร มังกรมาแล้วทุกคน 140,000 ต่อวินาที นึกว่าจะเกลือแล้ว มังกร อ่ะ ตอนนี้ครับ ผมได้มังกรมาแล้ว เป็นมังกรบัฟหิมะ ก็ถือว่าแถวแรกเราผ่านไปด้วยดีครับ ต่อไปแถวที่2 เปิดทีละ3ฟองนะครับ หมาไซบีเรียน แล้วก็หมี แล้วก็หมี เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย หมาไซบีเรียน 170,000 ต่อวิ โอ้โห โอ้โห มันแพงจังอะ <laughs> โอ้โห ไอ้พวกนี้ โอ้ย สู้หมาไซบีเรียนผมไม่ได้เลย ผมตกใจก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าช่องเราเริ่มต้นจากสัตว์ที่ด้อยมากๆ แบบไม่มีบัฟเลยราคาถูกๆ แล้วก็ค่อยๆพัฒนามาแพง เราไม่ได้แบบซื้อตัวมาเลยอะ เราเล่นเองครับ เราต้องภูมิใจในสิ่งที่เราเปิดได้ เฮ้ย ก้อง ก้อง มาแล้ว คลิปนี้ไม่มีก้องแกงนะครับ คลิปนี้ก้องตัวจริงครับ ก็ราคา 130,000 เป็นราคา default ของบัฟหิมะนะ ก็เป็นไซส์เริ่มต้นนั่นเองครับ โอ้โห สามพี่น้อง สามพี่น้องตระกูลเดิม ก็3ฟองสุดท้ายสำหรับแถวที่2 โอ้ ได้ลิงกอริลล่าราคาก็ไม่ได้แพง ก็แถวที่2ก็จะมีกองกับไซบีเรียนนะที่ถึงหลักแสน ต่อไปเรามาลุยกันแถวที่3ครับ ถ้าจะให้ดีเอาหลักแสนมาทุกแถวเลยได้ไหมคลิปนี้ ขอสักคลิปเถอะ คลิปที่แล้วคือแบบเกลือมากๆ <laughs> อย่างเกลือเลย โอ้โห ได้พวกนี้ไม่ดีใจครับ เปิดต่อไปครับ ตัวหลักแสน ตัวหลักแสนเท่านั้น ขอไปดูผลไม้ก่อน แก้ขัด ไม่มีอะไรน่าซื้อเลย <laughs> มาเปิดต่อกันครับ ตั้งแต่ผมเล่นมานะ ก็ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไม่เคยเจอทุเรียนเลย มันมีจริงเปล่าทุกคน <laughs> ผมเจอแต่ไอจูราสสิกอ่ะแล้วผมก็ให้สัตว์ใหญ่ผมกินแล้วก็ติดภายใน2อันเลยโชคดีมาก อ่ะ ก้องเอ้ยก้องมาจริง เมื่อกี้ผมเห็นเงาก้องมันอยู่นานๆอ่ะผมก็คิดว่ามันมามันก็มาจริงครับแต่เป็นก้อง น้ำหนักเริ่มต้นครับก็130,000ต่อวินาทีครับถ้ามันหนักกว่านี้น่าจะ 2-3 แสนอ่ะ ก็ถือว่าแถวนี้เราก็รอดพ้นครับเพราะว่าเราได้100,000ก็คือกองครับ แถวที่4ครับ จะมี200,000โผล่มาสักตัวไหม <laughs> ตอนนี้คือแบบเราคอนเกตหลักแสนแล้วต่อไปก็200,000ให้ได้ มีครับแล้วก็แรด เดี๋ยว
สวัสดีครับ
แรด ตัวใหญ่มากโอ้โห 177,000 ต่อวินาทีก็คือแพงกว่าไอไซบีเรียนตัวแรกหรือเปล่านะจำไม่ได้อะแต่ตัวมันใหญ่มาก <laughs> เป็นไปได้ด้วยเนี่ยที่เราจะเห็นแรดราคานี้ <laughs> อ่ะ200,000 200,000มีไหมเอ่ย มี1มี2มี3ลูกหมี3ตัว โอ้โห มาเป็นครอบครัวเลย อ่ะ ขอ200,000สักตัวสิ เอาหมีมาก็ได้อ่ะขอตัวใหญ่ๆอ่ะ200,000เนี่ย เฮ้ยก้อง เราได้ก้องเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่3ครับแต่มันเป็นราคาเริ่มต้นไซส์เริ่มต้นเลย130,000นะ ทำไมไม่ได้ไซส์อื่นบ้างอ่ะแบบ 4-5 แสนเงี้ย <laughs> เราหวังเยอะไปเปล่า <laughs> เพื่อนๆครับเพื่อนๆได้ยินเสียงนกร้องไหมก็คือตอนนี้นกมันพาพรรคพวกมันมาที่บ้านผมแล้วมันก็ร้องประสานเพลงอะไรกันไม่รู้ ถ้าเสียงนกประสานเพลงมันเข้ามาในคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีผมปิดเสียงจากมันไม่ได้อะมันเยอะมากนกอะ และนี่ก็คือวิธีเล่นเกมสร้างสวนสัตว์ให้สมจริงก็คือมีเสียงนกเข้าแต่เราก็ได้กองตัวที่4มาอีกด้วยแต่มันเป็นไซส์ปกติ โอ้ย4ตัวไซส์ปกติหมดแต่ว่า เซ็งเลยครับผมแต่ไม่เป็นไรครับไข่เรายังไม่หมดครับยังเหลืออีกประมาณกี่ฟองก็ไม่รู้ครับ 6-7 ฟองนี่แหละ อ่ะนี่ครับ เปิดต่อหวังว่าจะมี200,000เราต้องคาดหวังครับ แต่เหมือนตอนนี้เราคาดไปไม่ถึงครับ <laughs> เหลือ5ฟองสุดท้ายครับเปิด2ฟองได้ หมี2ตัวเนี่ย3ตัวเนี้ยเอ้ยทุย3ฟองเนี้ย กองมาดิ กอง200,000
สวัสดีครับ
ไม่มีกองครับฟองสุดท้าย แน่จริง เอาหมีเอาแรดมา200,000โอ้โหได้หมีจริงครับแต่เป็นราคาที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก สำหรับไอ้ไข่ข้างหลังมันยังฟักไม่เสร็จครับไว้ผมฟักเสร็จเดี๋ยวผมตัดคลิปมาตอนมันฟักเสร็จใหม่ครับแล้วตอนนี้ไข่เราก็ทำการพร้อมที่จะฟักเป็นที่เรียบร้อยครับก็ใช้ยาโชคไปครับ ไม่ลืมครับไม่ลืม <laughs> เปิด2ฟองแรกก่อนเป็นบัฟสายฟ้าครับ ได้จิงโจ้กับคิงคองสายฟ้า อ่ะเราข้ามไปไปเปิดบัฟเนี่ยครับ เป็นบัฟหิมะผมอยากได้ตัวที่อยู่ข้างหลังทุกตัวเลยครับตอนสุดท้ายก็ยังไม่ปลดล็อกนะ ไข่อัลต้าแพงกว่าไข่กระดูก3เท่าเลยครับก็ต้องมีดีบ้างครับแต่ตอนนี้ครับเริ่มจะไม่ดีแล้ว <laughs> เห็นแรดปุ๊บไม่ดีเลยอ่ะ แรดอีกตัวไหม
สวัสดีครับ
นั่นไง <laughs> ไข่อัลต้าเลยนะเว้ยเฮ้ยเพื่อนทำดีๆหน่อย เฮ้ยไซบีเรียน2ตัว ตัวนี้100,000กว่า คือแบบ มันมีแค่ไซบีเรียนนะที่รักผมอ่ะไอหมีนี่ไม่เคยรักผมเลยคือแบบไม่เคยเห็นหมี100,000ในคลิปผมเลยอ่ะจิงโจ้อีกตัวหนึ่งเห็นแต่แรด เปิดไข่ที่แสนจะแพง เฮ้ยโอ้โห เอาต้าเลยนะเว้ยไข่นี้ นั่นไงโอ้ แพงกว่าตั้ง3เท่าอ่ะ2ฟองสุดท้าย โอ้โหลิงคิงคองกอริลล่า ฟองสุดท้ายครับฟองสุดท้าย ไข่ที่แพงกว่าแต่เกลือกว่า <laughs> อย่างนี้ผมก็ไม่ต้องซื้อไข่อัลต้าก็ได้ไหมซื้อแต่ไข่กระดูกอะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ไข่อัลต้า50ฟองแก้แค้นก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ไว้มาแก้แค้นครับบ๊ายบาย